นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรลูกหลานลูกศิษย์คนนะ
ครับ
งวดนี้นะ
มาตามนัดเด้นี่ มาตามนัด
อ๋อได้เลยสินะ
15หาง
ก็เอาไปแค่ที่ไอ้เห็นงวดหนึ่ง ไอ้ ของบจากหางตัดออกมาแล้วตัดให้มันเหลือหน่อยที่รุ่น
เอาบ่ให้ฮอด15ดอกติ
ผมว่าได้พอ
ปาติโต
ตัดออกมาเลยตัดมา
15น่ะมันเปลียงเงินโพดบ่ปู่บ่
เปลือกเงินพดตัดมา
เอาน้อยๆไปเลย
เอาหน่อยๆไปได้งวดเนี่ย
เอาให้โป้งๆไปเลยบ่ปู่บ่
แมนผู้โป่งไปเลยว่า
แปลว่าปู่นิมิตดีที่มันขึ้นนี่คันเว้าแนวนี้เนาะปู่เนาะ
ขอได้อยู่ว่าทีนี้ ลูกศิษย์ลูกหาเขาฝันมาว่า เขาฝันเห็นตัวเดียวโจกๆว่า หนึ่งหาว่าหนึ่งหาว่าเนี่ยคนบ่มักเล่นหวยมาอ่านที่เขาเนี่ย ถูกมันก็บ่มักเล่นแต่มันมาบอกปู่ว่าโอ้ ผีมาบอกว่า หนึ่งหานั้นว่า หนึ่งหาผีบอกหนึ่งหาคันไม่ยิงฝันมันต้องซื้อขึ้นสู้ลงได้ว่าหนึ่งหากับ16นั่นวะ
อืม
14 1 5 6เนี่ยพวกนี้ไม่ยิงเดียวคันไม่ยิงฝันเนี่ยซื้อลงลำเด้อซื้อลงผู้ชายฝันเนี่ยซื้อขึ้นที่ตำราปูนะ
ครับ
มันฝันว่าหนึ่งหาก็เป็น14
ครับ
1 5 14 16แค่นี้พอแค่นี้พองวดเนี่ยเนี่ยที่ว่าฝันว่า
อืม ครับ
ถ้ามันก็เขาเล็กล็อกที่ปูไว้คือกัน
อืมแปลว่างวดนี้ปู่มั่นใจเป็นพิเศษที่ถึงกับตัดเลข15หางตัดออกเหลือ9หางน่ะ
แต่ แม่น
ให้ว่ามั่นใจเป็นพิเศษ
มั่นใจเลยว่าเนี่ย
งวดนี้วางใจได้เลยบ่ปู่
แม่น แต่ เขาล็อกกันนำ แต่เลขที่ปูที่ไปได้ภูมิมันตัวนั้นที่ว่าเป็น53
ครับ
53 53
อันนี้53นี่คือเลขพุ่มอยู่ หนองบัวลำพู
แม่น
อืม
แล้วก็
แต่ว่า51นี่เป็นเลข
ฝันเขา
ฝัน
ฝัน
เลขฝันเพิ่น
เพิ่น
มันมาเข้ากับล็อกพอดีบ่ปู่
เข้าล็อกพอดี
มาตรงกับล็อกเฮาพอดี
แม่นล็อกพอดี
กลับบ่บัดนี้ซุ่มล็อกซุ่มอันนี้ได้กลับบ่หรือกลับบ่หรือจังไดปู่
กลับแน่น้อยๆบ่ต้องกลับหลาย
เนี่ยกลับน้อยจังไดเนาะกลับเครื่องเดียวจังซี่บ่
มั วซื้อ ถูกตรงร้อยนึงก็กลับจะ20 บาทกันออกทุนขึ้นครับเป็น
โอ้
กัน
อืม
กันไว้เป็นซี่เหรอ
อื
เป็นซี่
ม
มันกัดไว้น้อยๆนึงเลยแผลนี่มัน
กลับไว้จักหน่อยฟังเด้อพี่น้องเด้อคำว่ากลับไว้จักหน่อยนี่บ่แม่นว่ากลับ เลข9ตัวนี่กลับแค่5ตัวหรือ4ตัวบ่แม่นหมายถึงว่า อาจสิเดินหน้าซะอาจสิตัวตรงจัก50บาทจังซี่บ่ปู่แต่ว่ากลับไว้จัก20บาทจังซี่บ่ปู่บ่
แม่น แม่นแม่น
อืม อ๋อ คันว่าจังซั่นก็ดีใจนำ FC ให้เพิ่นได้โชคได้ชัยให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างอยากสร้างพญานาคตัวใหญ่ๆบ่ปู่บ่
แม่น ต่างก็น่าตัวใหญ่นี่แหละ
โอ้
โลด
ยมันดีแล้วปู่เอ้ยโอ้ยอยาก เฮ็ดจังไดให้ถือจัก2-3งวดนี่ก็มีโอกาสได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ซะแล้วทั้งช่องก็ได้นะปู่
มัน ของทุ่งนาเต็มเลยเฮ้ยปุ่ม เก้าเสียคนทำไมไกลๆเขาเห็นไหม
อืม ปกตินี่15หางนี่เคยกลับบ่ค่ะ
คือหางผู้ปูมันบ่กลับนี่แหละ
บ่กลับจักเทื่อบ่ค่ะตั้งแต่ผลที่ออกมาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
บ่ แล้วเทียก็ น้องเทียกะ มันจะออกตัวกลับก็มีน้อยที่จะออกตัวกลับแบบ
แต่ว่าน้อยอ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาก็ ตัวอะไรที่ให้เขากลับไปปูจะวงกลมไว้เลยวงกลมไว้เลย
โอ้
<laughs> มันเขาถึงแล้วมาจีวงกลมให้เขาไว้
อืม
คือว่า
คันสมมุติว่าตัวใดสิให้กลับเนาะวงกลมแต่ว่างวดนี้สิวงให้บ่ล่ะปู่ตัวกลับ
บ่ บ่น้อยน้อยสุดบ่วง
บ่คันมันน้อยบ่ต้อง
บ่ต้อง
ซื้อผู้ใดอยากกลับก็กลับเลยเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม ไปเบิ่งดูล่ะ อืมบัดนี้เว้าพื้นปู่มาปล่อยเลขไว้แล้วนิมิตอิหยังจั่งใดบ่ปู่
มันก็ นิมิตอันนั้นอันนี้เยอะโอ้ว่า คือว่าหวยเข้างวดนี่จังได๋ก็เข้า
งวดนี้
ไดก็เข้า
หวยเข้าจั่งใดก็เข้า
จังได๋ก็เข้า
เป็นหยังคือได้ฟันธงได้ปานนั้นปู่ลองเว้าสู่ฟังดู
มันฝันเห็นแต่แนวดีๆหมดทุกอย่างเนาะ ฝัน
มันนิมิตเกี่ยวฝันเกี่ยวบ่ปู่รึจั่งใดเดี๋ยวนี้
เห็นมันว่าคล้ายๆว่า เฮาได้อันนั้นได้อันนี้มานะเมื่อโอ้บัดนี้มันหวยมันสิเข้าตัวงวดนี้ว่าแต่เฮาบ่รู้ว่าอยู่ตัวใดนะเข้าแท้ๆแต่ปู่อะที่เขาให้มา53ปู่คิดว่าเข้าว่า53กับ63งวดคิดว่าสิเข้าแท้ๆงวดนี้
โอ้ อื ให้ว่าปู่มัก63กับ53ตัวเว้าอยู่นี่เนาะ
แม่น
อืม
ก็ผมก็ให้มาตัวนั้นเนาะให้มาเห็นมาหาเป็น 53 เห็นมา 53 เห็นมา53เลย
โอ้ โอ้ยได้การได้การปู่ อืม
ภูมิก็ ตัว ภูมิมันน่ะเขาก็ให้แม่นภูมิมาที่หนองบัวลำภู
ครับ
มันบ่แม่นเลขปู่ตัวนั้นมันเขาให้มาเป็นเลขภูมิเขาเนาะ
โอ
ก็ต้องภูมิเป็นเลขล็อกมันก็เข้ามาในล็อกคือกันมาว่าเอ๊ะภูมิตัวนี้เขาเพิ่นให้แม่น
้
แม่นแล้วเด้อว่า
ครับ เว้าเพิ่นเลขน่ะปู่สองตัวบ่เข้าบ่เป็นหยังว่าแต่เข้าสามตัวแฮ่งดีเข้าสามตัวตรงๆไปเลยแฮ่งดี
อันนั้นเนี่ยที่ไปได้มาที่เป็นเทิงครับ540อันที่ว่าเขาไปล้ำมันเสร็จมาเขาล้ำกับตัวเดียวกันไปมาที่เขาไป้จับ
โอ 540
ที่เป็นพวก แม่ขุมแม่ขาวไปล้ำออกกันนั่น
โอ
พอปูไปให้เขาจับฉลากปูเอา
้ ครับๆ
เขียนตั้งแต่ เลข0ถึงเลข9ออกมาใส่ปูไปเฮ็ดพิธีเห็นว่า
อืม
ให้มันจับทีละคนเพราะล้ำมันสั่นมาเลยมาจับ เบอร์ 1จะเลข5คนที่2เลข4อีกคนที่3เลข0
อืม โอ
จับฉลากมา
้
นั่นแหละ
โอ้แม่นธรรมดาแล้ว
หนองบัวลำพู อำเภอนากลาง
คือแล้วคือแล้วจั่งใดงวดนี้ก็สิได้ ยาวกันลองเบิ่งจักตั้งล่ะ อืม ก่อนอื่นก็ต้องไปติดต่อไฟแนนซ์ซะก่อนหาหม้องจำนำรถซะก่อน มูดใหญ่ๆจักบาทบ่ปู่บ่เนาะใส่ใหญ่ๆจักบาทนี่บ่ปู่รึจั่งใด
ถ้าน้ำเลยปูไปนะเนี่ย
คันปู่มั่นใจบัดนี้ใส่โลดน่ะฮะ
10งวดเคยมา บ่ผิดพอเทียนนั่น
โอ้10 งวดบ่ทันผิดพอเที่ย
บ่ผิด แม่นแต่มันหลายๆตัวสำล็อกมาบ่เคยผิดจักเที่ย
โอ้คันสมมุติว่าหลายตัวนี่การันตีเลย
ต้อง การันตีเลย
โอ้
บ่เคยผิดเลย
แต่ว่าคันตัวเดียวก็มีโอกาสผิดอยู่วันเถาะแต่ว่าคันหลายตัวบ่ผิด
แม่น บ่ผิด
โอ้ยมักแล้วล่ะปู่เอ้ยบาดนี้คือเฮ็ดให้ใจขึ้นซะเนาะ
บ่ผิดเลย แต่ว่า มันบ่ขาดทุนน่ะบ่มีขาดทุนเลย
บ่มีขาดทุนบ่
ที่มาบ่มีขาดทุน
อืม
บ่มีขาด เขาเรียกว่าเล่นอย่างเซียนว่า
ครับ
สูตรน้ำซึมบ่อสายได้กินไปเรื่อยๆ
โอ้แต่มันก็สิหลายตัวแน่เลขหลายหางแน่แต่ว่าทางใดก็มันได้แน่นอน
แม่นแม่น ได้แน่นอนกำไรแน่นอน
โอ้ ครับ
มูลตัวร้อย มันก็ได้ 7,000 พุ่นเนาะ 7,000 พุ่นน่ะลงทุน 1,500
ครับ
เนี่ยกำไรเท่าไหร่เนี่ยเป็นจังซี่เนี่ยแม่นเลย
โอ้แม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี แม่นอีหลีปู่แม่นอยู่อือคือแล้วบัด
คันได้มาเลขเด่นมาตัวนึงปู จับแล้วมันเข้าเลยจับเข้าเลยเข้าเลยเข้าทุกงวดเลย
เลขเด่น เลขเด่นเอามาแต่ไสบัดนี้มาจากสูตรหรือจั่งใดปู่
เอามาจากสูตร
โอ้เลขเด่นได้มาจากสูตร ว้า
เดี๋ยวเอาปากกามันจะเฮ็ดบอกสูตรมันจะเฮ็ดบ่ยากสูตรมันบ่ยากมันจะบอกให้เลยปากกามาเอานั่นมาที่บอกสูตร
ว่า เนี่ย FC สิเบิ่งบ่คัน FC เปลี่ยนแล้ว FC สิเบิ่งช่องบ่คันมันมาบอกสูตรเพิ่นบ่
บอกได้แต่มึงบ่ฮู้ว่าเป็นเลขเด่นตัวแต่ปูมันปูมีสูตร
เนี่ยโอ้สูตรเลขเด่นบ่
สูตรเลขเด่น
โอ้มาซั่นมา
มันสิมีเฮ็ดให้บอกเลย
อืม เว้าหยอกปู่ซื่อๆดอกเอ้าไปฝาก
นี่ นี่
อันนั้นเนี่ย
งวด
เฮ็ดโปรดภัย
วันนึง
FC เนี่ยปู่
ที่มันออกมา246กันว่า
ครับ
2
4
4
ครับ ครับ
6แล้วเลข สองตัวไม่หยัง
เลขสองตัว246งวดวัน191
91
91
ครับ
91เนาะ
ครับ
91เด้อนี่ นี่สี่มาที่นี่ อันนี้มันนี่มันจะมีหัว15ตัวเนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ย2 3 4 5
ครับ
6
ครับ
7 8 9 0
ครับ
1นี่ มันก็ขีดแล้วกลับมานี่ นี่มานี่ นี่ นี่
ครับ โอ้เอาตัวไหนเป็นตัวเอาฮะนี่ปู่
แล้วแต่เราต้องไปหาสุดเลขเด่นมาแต่ปู่ยก งวดนี้ถ้า ใจปูมักเลย เนี่ยถ้าใจปูมัก
53
อืม53โอ้มันอยู่ตำแหน่งจังซี่พอดี เอ้า หน้า3ติ
นี่
เอา ปู่ก็ปิดบังไว้จักหน่อย
ได้นี่73อีกตัวนึง 73 ตัวนี้
บ่เปิดเผยความลับหลายดอกว่าซั่น
นี่เด่นอีกตัวนึง
อืม
04
ครับ
ได้
04มีบ่ล่ะอยู่ในหั้น04
บ่มี
บ่มี
มี03
มี 03
เก็บเรื่องเพราะว่า
ตัดแล้ว
03ก็มีได้4มาได้มาหาไม่ได้เนี่ยมาเป็นเลขเด่นมาจะหู้เลยเพราะว่าแต่เขา
อืม
มีแค่นี้หวยมา
ครับ
เลขมันแค่10ตัวที่มันจะได้มาแต่ว่า เขาจะหู้ตัวเด่นตัวใดมา10ตัวถ้าเขา มาจับเข้าทุกงวด
ครับ
เนี่ยมันได้จะได้หมด15หางจะได้ทุกงวดเลยแต่เราเอาตัวจับได้ถูก
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าให้บ่ปิด100หางบ่แม่นเนี่ย
ครับ
มีบ่มีเลย เนี่ยนี่แค่นี้เอง
โอ้ อยู่ในหันล่ะติอยู่ในหม้องวงไว้หันล่ะติ
แต่ปู แต่ปูว่ามันก็มีหลายสูตรอยู่แต่สูตรนี้ก็ พอใช้ได้สูตรนี้
ครับ โอ้มีสูตรเด็ดกว่านี้อีกเว้าอยู่นี่โอ้
สูตรไปกัน
ว้าย
อิหยัง
แต่ว่าก็เดี๋ยวอีกโดนอยู่ดอกตัวสิออกพรรษาปู่เอ้ยก็ให้
ฮะ
FC เพิ่นถูกไปเรื่อยๆโปรดภัย FC เพิ่นจังไปพอได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน
เขาแท้แน่นอนเพราะปู
ครับ
เคยผ่านจากเทียม กันหวยมา
อืม
เคยมาปูว่าคันไปขอผู้ของบอกแม่นก็ไม่เฮ็ดกูเองก็ได้
ครับ
<laughs> มาสิเนี่ย
ครับ
ไปขอเพิ่นมาให้แล้วบ่เมตตากูเฮ็ดเองเนาะ
อืม
ปูได้มา
แต่ว่าก็ดีแนวนี้ล่ะความหมายคันเราสมมุติว่าเรามีสูตรนำเราได้เลขภูมิมาก็มาตัดใส่กัน
เพราะว่า ปูให้จบแค่ป.4 แต่ปูไปคำนวณของปูได้แล้วเพราะอย่าง ปูมีเส้นของปูเอง
อืม
ปูไปนั่งอยู่คำชะโนดว่าเขาบอกมีที่สูตรให้เขามาเอาไปเล่นให้ เอาไปเล่นมาเขาก็มาคิดมาบวกมาลบมาหาร มามันเข้าอีหลีที่
ครับอืม เขาสิเอิ้นว่าสูตรพญานาคนั่นตั่วคัน
แต่ปูเอิ้นปูน้ำซึมบ่อทรายมันได้มันเรื่อยๆ
ไปคำชะโนดเนาะปู่เนาะ อืม สูตรล็อกพญานาคว่าซั่นบ่
มันจะล็อกของมันเองแล้วมันจะฮู้เลยว่า มันจะมาตัวใด ของมันเลขเก้าตัวมันจะ
อืม
อ้าว
ในเก้าตัวมันมีตัวนี่ตัวเด่นแต่มีหลัก
ครับ
นี่ว่าอยู่หน้าอยู่หลังเลยฮู้เลยว่าเอาตัว อยู่หน้าอยู่หลังไล่ไปเรื่อยมา
ครับ
กะสลับไปแล้วมั้งมันเข้าเป๊ะมันอีหลี
อื
มันเป็นจังซี่
ม
เก้าหางนี่ปู่บ่เน้นให้จักหางแหน่บ่จ้ะ
โอ้
บ่
มีตัวเน้นบ่มีตัวมักบ่ปู่
เน้นบ่เน้น แล้วตัวนั้นตัวแรกนะ
ฮะ
ตัวที่แรก
ตัวอะไร
ตัว35นี่บ่ปู่
เออ
เอาหางเดียวเท่านี้บ่เน้นน่ะปู่
เออ
เน้นบนเน้นล่างอันซุมนี้ไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้บ่ปู่นี่
ได้
บ่จำกัดว่าต้องแต่ล่างหรือว่าแต่บนบ่แม่น
เลย บ่แม่น
ใส่ทั้งบนทั้งล่าง
เน้นหางเดียว
ผู้ใดอยากกลับก็กลับได้หน่อยหนึง
แม่น
เอาวงบัดนี้
ผู้ใดจะคู่ก็เอาไปใส่ไต่หมูไต่หมวนแล้วไปหลับเรื่องฝันเอาโลดซื้อโลด
นี่แล้วกลับไปนี่สินอนโลดที่นี่
ได้โลดได้แท้ๆแน่นอน
กลับไปนี่สินอนเที่ยงโลดทันทีโลดที่นี่
แต่ศูนย์นี่ผู้ใดเอาไปใส่ก็ได้แล้วจำตัวอย่างได้เลยเนี่ย
อื ม
ตัวอย่างจำ
เอา
ได้เลยเนี่ย
เอามาไปฟัง
เอานี่สูตรเดี๋ยวบัดนี้สิถ่ายภาพนิ่งให้ปู่บัด
ยังไงวะ อืม
โอเคเนาะ
อืม
พอสมมาภาควันแล้วตัวปู่บัดนี้เนาะ
แม่น
ปู่สันเพี้ยนไปแล้วปู่
บ่ว่าง
แต่แล้ว
จักโมง
บ่ว่าง
เรียบร้อย
ละว่าเดี๋ยวนี้
บ่ายสอง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
โอ้บ่ายสองเลยเวลาแล้วปู่
ปู่ไปสวดหันไปบ้านนายโยมพุ่น
โอ้ไปสันเพี้ยนอยู่บ้านนายม
อืม
โอ้ยมาปวดมาผายให้ได้เฮ็ดได้สร้างนะเจ้าปู่เอ้ย
ได้อาจารย์
จะแม่น อยากเฮ็ดพญานาคตัวใหญ่ๆขึ้นไว้ข้างห้วยใหญ่เฮานี่
ปู่ก็เฮ็ดมาแล้วได้ไม่ยากดอกคัน
นี่บ่
เขาลงถึงปั๊บคนจะมาซอยเขาเองเลยปู่เนี่ย
พี่บอสไม่เจอบุญเลย เห็นไหม
บ่ยากผู้นั้นจะมาซอยผู้นี้ก็มาซอย
อ๋อค่ะ
ปู่เล่าฝันว่าสิมีผู้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างดอกว่าซั่น
ยาก
ปู่เล่าฝัน
วางเขาสร้าง20,000ผู้เฮ็ดเลยเงิน2 ล้านมันอุ้ยว่ามาได้คนจะมาปริยายเลยผู้ใดก็อยากซอยขายนี่มา
ครับ สิมีผู้มีบุญมาเฮ็ดมาสร้างอยู่ว่าซั่น
มี เลยล่ะมีแน่นอน คันลง
ก็สิแม่นปู่นี่ตั่ว
ผลปุ๊บนั่นได้นี่พวกคนจะมาเองเลยปริยายเขาจะดึงกันมาเองนึ มันจะดึงเกิดมาด้วยพวกนี้เขาจะมัดน้ำสายเขาบ้าง
ครับ ครับ
เอาจะเก้า
ที่แน่ๆนี่ก็เรียกเข้าเขานี่ละมาโลดละคนเดี๋ยวนี้
อืม
เรียกเข้าเขานี่สิเริ่มลังมาโลดวันต่อไป
ได้แล้วก็ได้แท้แน่นอน
มาเฮ็ดมาสร้างภาษาพญานาค บ่หลายดอกแต่เขาเจ้าเฮ็ดวัดแห่งเบิดหลายเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอาของท่านตัวสิรบกวนปู่ซ้ำนี่บัดนี้กินเวลาไป
บ่เป็นหยังดอก
ปู่ไปเท่าไหร่นี่เกือบ14นาทีแล้วเนาะปู่เนาะ
ได้เลย
ขอบคุณปู่หลายครับผมขอบคุณครับ
โชคดีเจริญพร